สวัสดีครับ เดี๋ยวมาสรุป SET ห้าสิบ Index Futures กันนิดหนึ่งนะครับ ปิดตลาดไปแล้ว ก็วันนี้เป็น Trading Range Day นะครับ เป็น Bear Doji นะครับแต่ว่าเป็นเป็น Bear Doji ที่ปิดเหนือ low ของเมื่อวานนี้นะครับ โดยที่มีตอนเช้าเนี่ยลงมาแล้วก็ Test Low แล้วก็ลงมาเลยที่สองเนี่ย test อีกรอบแต่ว่า dip below นะครับ แล้วก็ reverse กลับขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับ ตอนบ่ายนี่ก็ลงมา test low ของเมื่อวานอีกทีหนึ่งแล้วก็ดีดกลับขึ้นมานะครับโดยรวมเนี่ยนะเราขึ้นมาก็มา test O O D เนี่ยมา test high of day เนี่ยสองครั้งนะครับ แล้วก็ fail แล้วก็ลง ก็โดยรวมเป็น trading range day นะครับ ลักษณะฟอร์มการแบบนี้นะครับ โดยที่ช่วงตั้งแต่ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงไปนะครับ ก็จนถึงช่วงบ่ายทั้งบ่ายเนี่ยเป็น weak bear channel นะครับ เป็นเหมือน bull flag นะครับ อันเนี้ยมันก็เพิ่มโอกาสที่พรุ่งนี้เนี่ยมันจะกลับตัวนะครับ มีโอกาสกลับตัวนะครับ แต่ยังไงก็ตามเนี่ยมันก็มันวันนี้มันเป็น bear bear bar นะครับ แล้วก็ confirm break below เนี่ยเอ่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้า May low นะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน daily chart นะครับ เนี่ยยี่สิบห้า May low เนี่ยมันเป็น low นี้นะครับ โดยที่ทางตลาดเนี่ยพยายามจะ confirm การ break low นี้ลงไปนะเพื่อจะ major move ลงไปถึงข้างล่างนะครับ แต่ว่า bear เนี่ยมี hesitation ในการ short สังเกตไหมครับว่า bear เนี่ยมี hesitation นะครับ ทั้งทั้งที่เบรกลงไปควรจะ strong move ต่อลงไปกับกับ take profit แล้วก็ bull เนี่ยเริ่ม buy นะครับ แสดงว่าที่ low เนี่ยของ trading range เนี่ย bear มี hesitation นะครับ นี่คือสัญญาณที่บอกนะครับว่าถ้าเราไปดูใน daily chart นะเราจะเห็นว่ามันเป็น trading range นะครับ ไม่ว่าจะเรียกว่าเป็น bear broad bear channel หรือจะเรียกว่าเป็น trading range แบบเอียงๆนิดหน่อยก็ตามนะแต่โดยภาพรวมเนี่ยมันสังเกตว่ามันเป็น strong leg เนี่ย strong leg down strong leg up strong leg down strong leg up เห็นไหมครับสลับกันนะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ยเทรดยากนะครับ คือคนที่เทรดโดยมอง bear นะครับ ก็จะ disappoint นะครับ เพราะมันจะดีดกลับขึ้นมากิน stop ทั้งหมดนะครับ ในขณะเดียวกันคนที่ bet bull นะครับอย่างเงี้ย bet bull นะครับ ตอนนี้มันก็กลับลงมากิน stop เป็นการเตือนให้เรารู้ว่ามันยังอยู่ใน trading range นะครับ แล้วก็มันยังอยู่ใน breakout mode แล้วมันยังไม่ได้เบรกไปไหนเลยนะครับ มันก็ยังแกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแกว่งลง เท่านั้นเองนะครับใน channel ที่แคบๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อย่างที่บอกครับ มันก็เป็นสัญญาณเตือนว่าเออมัน Trading range เนี่ยมันก็ยังคง continue ต่อไปได้นะครับ แล้วก็อันนี้การที่มันลงมานะครับ แบบนี้นะครับ มันก็อย่างที่บอกนะครับ มันกิน stop ที่ major high low ตัวนี้ เหมือนกับที่ขาขึ้นไปมันกิน stop ที่ major lower high นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่ายังไงมันเวลามันอยู่ใน trading range มันจะกิน stop ของทั้งสองฝั่งนะครับเป็นก็มีโอกาสที่จะลงมา เพราะว่ามัน confirm การ break out นะครับ หรืออาจจะ reverse ขึ้นไป แต่ผมยังมองมี reverse ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ค่อยลงมาอีกทีนะครับ ใน trading range เนี่ยมันจะมี hesitation แบบนี้ตลอดทางนะครับ ลงดูเหมือนจะลงต่อก็ reverse reverse เหมือนจะขึ้นไปก็ลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เพิ่มโอกาสนะครับที่พรุ่งนี้นะครับจะมี reversal นะครับนะครับพรุ่งนี้อาจจะมี reversal ขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็เพราะว่าเนื่องจากวันนี้มันมันเหมือน fail break out below low of yesterday นะครับเนาะก็สามารถดูได้ทั้งดูเป็นทั้ง bear นะครับ แล้วก็คือแต่ผมมองว่าพรุ่งนี้ผมอยากจะดูว่ามันอาจจะลองได้หรือเปล่านะครับ แต่ต้องเอ่อเนื่องจากช่วงเช้าวันนี้มันมี reversal ขึ้นมา strong เหมือนกันนะครับนะครับ แล้วก็วันนี้มันเบรกแล้วก็ขึ้นไปปิดที่ที่ประมาณกลางๆ range นะครับ ถ้าพรุ่งนี้มี gap down ลงมาก็ก็เป็นการ confirm นะครับ gap down แล้วก็ลงต่อ ก็เป็นการ confirm ว่ามันอาจจะลงมาที่ low นี้นะครับ แต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้มันมี reverse ขึ้นไปเนี่ยแล้วพรุ่งนี้เป็น bull bar นะครับ ขึ้นไป gap up นะครับ ก็เป็นการ confirm ที่ผมบอกคือมัน trading range นะครับ แล้วมันก็อยู่ใน channel นะครับ some kind of channel นี้นะครับ แล้วก็มันพยายามที่จะเนี่ยครับ มันพยายามที่จะขึ้นกลับขึ้นไปใน channel นะครับ เนี่ยกลับขึ้นไปเพื่อ test ตัว อี เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็ test ตัว bear channel line ข้างบน รวมถึง test low ของ last week ด้วยนะครับ ก็พรุ่งนี้เป็นวันวันอะไร พรุ่งนี้เป็นวันพุธเนาะเอ้ย พรุ่งนี้วันวันอังคารเองเนาะ วันนี้วันจันทร์แหมทำไมข้ามไปเร็วนะครับ เอ้ยไม่ใช่สิ วันนี้วันอังคาร พรุ่งนี้วันอังคาร เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันพุธ ก็กลางสัปดาห์พอดีนะครับ ก็มีโอกาสครับที่ Bull พยายามจะขึ้นไป test low of last week นะครับ เพราะว่ามัน break low of last week ลงมาอาจจะพยายามขึ้นไป test low of last week ซึ่งเป็น low ของวันที่วันที่ เก้า นะครับ ที่มันเบรกลงมานะครับ ผมยังผมยังคิดว่ามัน reverse นะครับ ผมยังคิดว่ามัน reverse ก่อนแล้วค่อยลงนะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะลงรวดเดียวนะครับ แต่อย่างว่านะครับมันก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่อาจจะ reverse ขึ้นไปนิดหน่อย เมื่อวานนี้ผมก็มอง reversal นะครับ เนี่ยช่วงช่วงบ่ายเนี่ย แต่มันก็ reverse ขึ้นไปนิดเดียวเห็นไหมฮะคือผมพยายามจะมองเนี่ยพอมัน reverse ขึ้นมาช่วงบ่ายสอง leg เอ้ยสองบาร์เนี่ยผมก็เริ่มพยายามจะมอง แต่บาร์เนี้ยทำให้ผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ เนี่ยพอบาร์นี้ลงมาก็อ่ะผมว่ามันไม่ใช่ breakout pullback แล้วแบบนี้นะครับ ก็มันก็ลงต่อนะครับ แกว่งตัวนะครับช่วงนี้ก็เป็น range แคบๆเทรดอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานผมก็รู้สึกว่าอืมอาจจะมี swing up ขึ้นมาสักหน่อยเนาะแต่ปรากฏว่ามันก็ไม่มี swing up ขึ้นมาให้เลย อย่างน้อยผมยังหวังว่าเออ swing up ขึ้นไป แล้วกลับลงมาอีกทีก็ยังได้เนาะแต่นี่มันลงต่อเลยอะสวิงนิดเดียว วันนี้ก็ swing up swing down หนึ่งครั้ง swing up หนึ่งครั้ง แล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็น trading range ทั้งวันทั้งทั้งวันเลยนะครับ เทรดยากนะครับ ช่วงนี้ผมก็เทรดได้แค่ช่วงนี้ครับเนี่ยที่ short ตัวนี้ลงมานะครับ ได้ไม่เยอะนะครับ ได้ประมาณสอง point อะไรประมาณนี้นะครับแถวๆเนี้ยนะครับ exit ที่ประมาณเลย low นี้ลงมานิดนึงนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็เล่นไม่ไกลนะครับไม่คือไม่ไม่คิดว่าจะลงมาที่ low นี้อยู่แล้วนะครับ คือกลัวเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่ามันมี low of yesterday อยู่แล้วมัน fail มา สอง ครั้งนะครับผมผมคิดว่ามันน่าจะกลับลงมา test low นะครับ ก็นะ exit แถวแถว low of yesterday นี่แหละนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับพรุ่งนี้เราก็คาดว่าอาจจะมี reversal เนาะน่าจะมี reversal ขึ้นไป เดี๋ยวต้องลองดูครับ อย่างอย่างว่ามันเป็น bear bar แล้วก็เป็น follow through นะครับนะวันนี้เป็น follow through ของเมื่อวานนะครับนะครับ เป็นการ confirm break เนี่ยมันมันล่อให้ลงมาข้างล่างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราดูว่าพรุ่งนี้มันจะมี reversal หรือเปล่า อย่างที่ผมคิดเนาะโอเค ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ